กำหนดให้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ABCD ที่มีความยาวด้าน 6 หน่วยเนี่ย บนเส้นจำนวน ถ้าหมุนตามขั้นตอนหมุน1/4 1/4 หมุนไปเรื่อยๆ กี่รอบเนี่ย 1 2 3 4 5 5 รอบ โอเค ไปวาดไม่พอขึ้นหน้าใหม่ ขั้นแรกพอเรารู้ว่ามัน หมุนไป 5 รอบใช่ปะเราก็วาด บล็อกไว้ 5 อันก่อน ก็คือตอนแรกเนี่ยหมุนไปอย่างนี้ใช่ปะ นี่หมุนไปเท่านี้ เป็นอย่างนี้ และรอบที่2เนี่ย หมุนไปอีก อย่างนี้ แล้วอันนี้ก็คือกลับมาเป็นปกติ มันดูรู้เรื่องไหมเนี่ย เนี่ยกล่องมันอยู่เงี้ย เขาถามเราว่า ระยะทาง คือตรงนี้ ตรงนี้ บวกตรงนี้ ใช่ไหม โอเค ซึ่งเขาบอกเรามาว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ย ยาว 6 6 6 อันนี้คือ 6 หมดเลย จากพีทาโกรัสเนี่ย ถ้าอันนี้ 6 อันนี้ 6 อันนี้ก็ควรเป็น6 รูท 2ลองคิดดูนะ ลองคิดดูได้6 รูท 2จริงๆเนี่ยคือ ถ้าอันนี้คือ a อันนี้คือ a อันนี้มันจะเป็น a รูท 2นะ ถ้ามันเป็น พีทาโกรัสอะ เสมอ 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 ทีนี้เขาถามระยะทางใช่ปะ เราก็ควรที่จะหาความยาวรอบรูป เริ่มจากตรงนี้ก่อน ความยาวรอบรูปสูตรคือ2 พาย r แต่พอดีตรงนี้เป็น1/4 พาย แล้วก็หาร4ไป r เราคือ6หาร2ก็จะเป็น3พาย อันนี้เหมือนกันเนาะ เพราะว่า r เท่ากัน3พาย ส่วนตรงนี้คือ2พาย r แต่ว่าเป็น1/4วงกลม 3 3 รูท 2เพราะว่าอันนี้คือ r คืออันนี้นะ เดี๋ยวใครดูผิดมันคือ1/4อะไร ชิบชิบชิบนะ1/4เรียบร้อย ดังนั้นเอามาบวกกัน ก็จะเป็น6พายบวก3รูท2พาย ดึงพายออกมาก็จะเป็น6บวก3รูท2เมื่อเปรียบเทียบกับ แบบนี้แล้วเนี่ยเราก็จะได้ว่า a เท่ากับ 6 b เท่ากับ 3 เขาถามเราว่า a บวก b ได้เท่าไหร่ก็คือ 9 เนาะ ต่อไปข้อ 28 เนาะ วงกลมวงหนึ่งมีรัศมี 2 หน่วย ย้ำว่ารัศมีเนาะ ดังนั้นแล้ว d หรือว่าความยาว เส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยก็คือ 4 เนาะ ก็อันนี้เป็นจุดบนวงกลมตามนี้เลย เขาให้นะ และจุด P เป็นจุดบนวงกลมที่อยู่ระหว่าง ทีนี้เขาถาม PA กำลังสองบวก PB กำลังสอง ก็คือเอา P ลากไปทุกที่แล้วเส้นกำลังสองแล้วบวกกันหมดเลยนั่นแหละ อย่ามาหาความยาวแต่ละด้านเพราะ ไม่รู้มันหาได้ไหมแต่คิดว่าน่าจะไม่ได้นะ วิธีการก็คือ นี่ เราได้ PF แล้วใช่ปะ PF บวก PB อย่างนี้ มันคือพีทาโกรัสไง แล้วอันนี้เป็นเส้นผ่าศูนย์กลาง ดังนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้ก็คือ 4กำลังสองก็คือ 16 ได้ 16 แล้วคู่หนึ่ง เราก็ทำแบบนี้แหละ ใช่ ทำแบบนี้แหละ อันนี้มุมฉากใช่ปะ อันนี้ด้านตรงข้ามมุมฉาก ซึ่งด้านนี้กำลังสองบวกด้านนี้กำลังสอง คือด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสองก็คือ 16 อีกอัน นั่นแหละ แล้วก็เห็นเส้นสีม่วงปะ ก็คือ PG กับ PC คือนี้เป็นเส้นผ่าศูนย์กลาง ยกกำลังสองมาก็จะได้ 16 เหลือ PD กับ PH PD กับ PH นี่ อันนี้เส้นผ่าศูนย์กลาง ก็ได้ 16 เหมือนเคย 16 คูณ 4 ก็จะได้ 64 นะ แล้วก็สงสัยกันป้าว่าทำไมมันถึงเป็นมุมฉาก จริงๆมันมีทฤษฎีรองรับ แต่ว่ามันอะไม่ได้อยู่ คือมันไม่ได้อยู่ในเนื้อหาม.2 อะ ก็คือแบบ ถ้าสมมุติว่าเราสร้างสามเหลี่ยมโดยที่ เขาเรียกอะไรวะ เป็นเส้นหนึ่งอะ เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางอะ แล้วก็ลากไปสัมผัสวงกลมอะ จุดยอดสัมผัสวงกลมอะ มันจะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเสมอ เป็นทฤษฎีวงกลมเรียนตอนม.3 เนาะ โอเค อันนี้ตอบ 64 ข้อ 29 เนาะ ข้อนี้ยากกับข้อสุดท้ายยาก ยากมาก บริษัทอาหารแห่งหนึ่งเนี่ย จัดส่งอาหารสดให้ซูเปอร์มาร์เก็ต มีซูเปอร์มาร์เก็ต A ซูเปอร์มาร์เก็ต B แล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ต C ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ประมาณไหนเนาะ แล้วก็กะเอาแบบมั่วๆเอาเลยนะ อย่างนี้ แล้วก็ จึงสร้างคลังสินค้า P ให้อยู่ระหว่าง A B C ตรงนี้ดีวะ ตรงนี้แล้วกันนะ ให้เป็น P ขออนุญาต ชิบ โห มันดูแบบ ประมาณนี้แล้วกัน เขาบอกว่า โดยให้ผลบวกของระยะทางจากคลังสินค้า ไปยังซูเปอร์มาร์เก็ต จากคลังสินค้า P ไปซูเปอร์มาร์เก็ตทั้ง 3 แห่งน้อยที่สุด ถ้าระยะทางระหว่าง A กับ B เนี่ยเป็น 6 แล้วก็ B กับ C เนี่ยเป็น 10 แล้วก็นี้เป็น 6 แล้วก็ B อันหน้าทำมุม 60 องศา แบบนี้ เป็นวิธีการที่ล้ำลึกมาก ไม่ใช่ทุกคนที่จะคิดได้ ก็คือเราต้องหมุนรูป หมุนไป 60 องศา กะเอาแล้วกันนะ อ่ะ อันนี้พี่ให้เป็น A dash แล้วก็อันนี้ให้เป็น P dash คือมันเท่ากัน คือจะบอกกำลังจะบอกว่ามันเท่ากัน ซึ่ง มันคือเส้นเดียวกันแค่หมุนมา ดังนั้นเนี่ย BP กับ BP dash อะเท่ากัน แล้วก็ พี่หมุนมาด้วย คือแบบมันเป็นอย่างเงี้ย ตรงนี้ 60 ใช่ปะ เรา เขาหมุนมา 60 อันนี้ก็ต้องเป็น 60 เหมือนเดิม เพราะว่าคือเราอะใช้เส้นเดิมแค่หมุนเฉยๆ แต่ว่าทุกอย่างเหมือนเดิม ความยาวเหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่าง ทีนี้ตรงนี้เป็นหน้าโจทย์ใช่ปะ ตรงนี้ 60 อะ ดังนั้นอีก 2 มุมอะมันก็บังคับแล้วว่าต้องเป็น 60 พอเป็น 60 ทั้ง 3 อัน เราก็รู้เลยว่ามันคือ ด้านเท่า เราก็ขอลากเส้นนี้มา อันนี้คือ BA dash ใช่ปะ ซึ่งมันจะมี ความยาวเท่ากันกับ อะไรนะ BA AB ซึ่งเขาให้มาเนาะว่าคือ 6 อ่ะ ใส่ตรงนี้ก่อน 6 ก็คือตรงเนี้ยคือ 60 องศาจากเส้นดำไปเส้นดำเนี่ย แล้วทีเนี้ยจากเส้นดำไปเส้นน้ำเงินตรงเนี้ยมันคือ 60 ใช่ปะ มันรวมกันได้ 120 แล้วพอเส้นตรงอ่ะ มันต้องรวมกันได้ 180 อันนี้ก็คือ 60 อันนี้ก็เลยต้องเป็น 30 เพราะว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ทีนี้มันจะมีอัตราส่วนด้านของพีทาโกรัสที่ มุมมันเป็น 30 60 90 คือ 1 ต่อรูท 3 ต่อ 2 มุม ความยาวด้านที่เป็นอัตราส่วนตรงหนึ่งอ่ะก็คือด้านที่มุมเป็น3ตรงข้ามกับมุมที่เป็น30ตรงข้ามกับมุมที่เป็น60แล้วก็ตรงข้ามกับมุมฉาก ทีนี้เรารู้ว่าด้านตรงข้ามมุมฉากเราอะคือ6ใช่ปะ นี้มาอันนี้คูณ3อันนี้ก็3รูท3แล้วก็อันนี้ก็3แบบนี้อ่ะ อันนี้มันคือเส้นตรงนะอันนี้มันคือเส้นตรงนะขอลองดูให้มันตรง ให้อันนี้เป็นจุด H ละกันอ่ะทีนี้ทุกคนดูสามเหลี่ยม H A dash แล้วก็ C เนาะมันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ปะทีนี้พี่จะหา ทีนี้เขาจะหา A dash C ก็คือ A dash C คือด้านตรงข้ามมุมฉากใช่ปะยกกำลังสองจะได้13กำลังสอง13มาจาก HC เนาะคือ10บวก3บวกกับ3รูท3ยกกำลังสอง ก็จะเป็น A dash C ยกกำลังสองจะได้169บวกกับ339บวก27ก็จะเป็น6 169ก็จะเท่ากับ14อ่ะแล้วถามว่ามันใช้อะไร ไม่รู้เหมือนกัน เก็บไว้ก่อนนะ ทีนี้เขาถาม ระยะทางที่น้อยที่สุดใช่ปะ ก็คือ PA บวก PB บวก PC โอเคจาก PA เนาะ ก็จะขอเปลี่ยนเป็น P dash A dash เพราะว่า PA นี่เราไม่ได้อะไรเลยนั่นแหละ แต่ว่าตรงนี้เราได้มีความแบบใกล้เคียงละไม้คล้ายคลึงอะไรแบบนี้ มันความยาวเท่ากันเนาะมันความยาวเท่ากันถ้ามันดูไม่สมส่วนก็ผิดที่ เขาวาดเบี้ยวเอง คือมันคือเส้นเดียวกันนะแค่แบบหมุนไป แล้ว PB ขอเปลี่ยนเป็น PP dash เพราะว่าเห็นไหมสามเหลี่ยมด้านเท่ามันเท่ากันหมดเลยเนาะแล้วก็บวกกับ PC ซึ่ง P dash A dash PP dash PC เนี่ยรวมกันเนี่ยมันคือด้าน A dash C ใช่ปะ ซึ่งเราหามาแล้วมันคือ14นั่นเองเนาะ ก็ตอบได้เลยว่าคือ14กิโลเมตรยากมากเลยนะ ยากมาก ไปข้อสุดท้ายแล้วเราจะ ได้ไปนอนดูซีรีส์กันแล้วนะทุกคน อันนี้แนวคิดของมันก็คือทำแบบคือมองอย่างนี้มองไม่ออกก็เลยขอวาดเป็น ระบบพิกัดฉาก อ่านโจทย์ก่อน มีที่ดินสี่เหลี่ยมผืนผ้า A B C D กว้าง 5 ยาว 10 แบบนี้ ให้จุด P และจุด T ตรึงอยู่กับที่ส่วน Q R S สามารถเคลื่อนได้บนด้านนี้ ก็คือไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนี้ มันจะไปอยู่ตรงนี้ก็ได้ ระยะทาง ถ้าระยะทางน้อยที่สุดในการเคลื่อนย้ายจากจุด P ไปยังจุด T โดยผ่าน Q R S ตามลำดับจงหาว่าระยะทางจากจุด D และจุด R เนี่ยเป็นกี่เมตร วาดแบบยาวๆไปเลยแบบ วาดแบบเผื่อๆ อันนี้ก็คือ D ยาวขึ้นไป5ใช่ไหม1 2 3 4 5 อันนี้คือ A แล้วก็ไป10ไป10 1 2 3 4 5 6 2 4 6 8 10 อันนี้คือจุด C ก็เป็นจุด D เรารู้พิกัดไหนบ้าง พิกัด P ขึ้นไป3 อันนี้คือจุด P นะ แล้วก็ให้จุด Q อยู่ประมาณนี้ จุด R ถ้าดูจากรูปแล้วกะเอาก็ตรงนี้ แล้วก็ T คือตรงนี้ไป3 T แล้วก็ S ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะกะเอาเนาะ ทีนี้จะสะท้อนจุด T T พิกัดคือเท่าไหร่เนี่ย 7 ปะ ใช่ไหม 2 4 6 7 อ่ะ ใช่ สะท้อนลงมาแบบนี้ก็จะเป็น -1 คือ T dash แล้วก็ ขอสะท้อนอีกทีโดยให้เส้นนี้เป็นเส้นสะท้อน อ่ะ อันนี้คือ 10 ห่างมา 3 แล้วก็ไปอีก 3 ก็เป็น 13 10 11 12 13 T dash dash คือ 13 เอาไว้อย่างนี้ก่อน แล้วก็จุด P ขออนุญาตสะท้อน P เนี่ย x เป็น 1 y เป็น 3 อันนี้คือ 5 อันนี้คือ 3 สะท้อนไป 2 อันนี้ก็จะเป็น 1 7 คือ P dash แบบนี้ โอเค ทีนี้จะวาดสามเหลี่ยมจากจุดทั้งหมดของเรา อันนี้พี่ขอเปลี่ยนให้ r อยู่ตรงนี้แทน เพราะว่า คือเขาบอกว่า r มันเลื่อนได้อะ นั่นแหละ แล้วก็วาดสามเหลี่ยมรูปนี้มาใช่ปะ นี่คือ 3 อันนี้คือ 2 ตรงนี้เนี่ยรวมกันแล้วเป็น 8 แล้วก็ตรงนี้เนี่ยรวมกันแล้วเป็น 12 แล้วก็ถามระยะ dr ใช่ปะ r นี่คือเลื่อนมาตรงนี้แล้วนะ คือทั้งหมดนี่คือ 8 แล้วตัดตรงนี้ไป 2 ตัดตรงนี้ไป 2 ก็คือ 8 ลบ 2 ลบ 2 จะได้ว่าคำตอบคือ 4 เนาะ เย้ เสร็จแล้ววันนี้ก็ยาก แล้วก็ค่อนข้างที่จะยาวนาน แต่ว่าเสร็จแล้วนะ งั้นก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ